เราจะได้กลับก่อนเนี่ย
<laughs>
นะเสียนะ
ใช่
ไปแล้ว
คือโดยเฉพาะเรื่องของระบบเนี่ยเขาก็จะเน้นที่ระบบ สี่สี่สอง นะคะแล้วก็มีผู้เล่นที่สำคัญก็คือผู้เล่นศูนย์หน้าตัวเป้าหมายเลขสิบอะค่ะก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็สามารถ control ได้ดีก็คือตรงนี้เราต้องปิดให้ได้โดยเฉพาะการจ่ายบอลจากแดนกลางหมายเลขสิบเอ็ดที่เป็นตัวจุดเริ่มต้นของเกมรุกอะค่ะ
แต่เจ้าคิดว่าสองแมตช์เนี้ยแมตช์แรกเราเจอจีนก่อนแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเอาสามแต้มด้วยซ้ำเพราะว่าเราไม่ได้เจอจีนสามปีแล้วแต่คือการกลับมาครั้งนี้ของจีนคือมีเปลี่ยนผู้เล่นหน้าใหม่ค่ะที่เจ้าคิดว่าค่อนข้างน่าจะสูสีกับเราไม่ตัวใหญ่มากแต่คือสามปีที่แล้วเป็นผู้เล่นที่มีความประสบการณ์สูงแล้วก็ตัวใหญ่มากค่ะตอนนี้จุดเด่นของเราถ้าเปรียบเทียบกับจีนก็คือความความคล่องตัวค่ะแล้วก็ มุ่งมั่นที่จะเอาชนะเขาเพราะว่าเรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งแล้วก็เก่งกว่าเราดังนั้นหัวใจเท่านั้นที่เราจะชนะเขาได้ค่ะ
ทำมาก
ใช่
<laughs>